มาครับตัดมาที่หลังฉากฮะ MVP กับโอโมสฮะมาคุยกับวินส์แม็กแมนหน่อย เฮ้ยชาพวกเรานะอยากร่วมทีมกับพวกนาย เพื่อที่จะสู้กันใน Bragging Rights นะเข้าใจหรือเปล่าฮะ ใช่ใช่พวกเราอ่ะอยากที่จะชนะ แล้วพวกเราอยากจะได้สิทธิ์การชิงแชมป์นะ tag team เข้าใจเปล่าวินส์แม็กแมนนายต้องให้ฉันจัดการ เอ้ยพวกนายอยากได้แชมป์ tag team มากใช่ไหมสัปดาห์หน้าพวกนายต้อง tag team คู่กันเจอกับคู่ tag team ปริศนานะเข้าใจหรือเปล่าฮะ ก็สั้นๆง่ายๆครับนะ ถ้าชนะได้ก็จะเข้าร่วมทีมนะ แล้วก็ถ้าชนะนะครับนะคือนำทีมนะ ชนะฝั่ง SmackDown ได้ก็มีสิทธิ์ชิงแชมป์ tag team กันต่อไปนะ ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ้าว CM Punk ฮะ เฮ้ย ฉันรู้ว่าฉันต้องเจอกับฝั่ง SmackDown ซึ่งแชมป์โลกฝั่งนั้นนะมันเป็นโกเบิร์กใช่ไหมฉันไม่กลัวหรอกพูดเลย ฉันน่าจะเอาศักดิ์ศรีฝั่ง Raw เป็นเดิมพันเลยว่าฉันน่ะไม่มีทางแพ้แน่นอนนะ โอ้ CM Punk นี่ก็โอ้โหเรียกว่า โอ้ป้องกันแชมป์โลก World Heavyweight ของแกมาอย่างยาวนานซะเหลือเกินนะสำหรับ CM Punk นะครับ แต่ว่าแกนี่ก็เรียกว่าแทบจะยังไม่เสียแชมป์ให้ใครเลยนะโอ้ต้องรอดูกันต่อไปครับ แชมป์ชนแชมป์ครั้งนี้ฮะศักดิ์ศรีมันเป็นเดิมพันซะเหลือเกินนะ มาแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์กติกาหาคนแรกนะที่จะไป นะครับผมนะไปเป็นทีม Raw นะเจอกับทีม SmackDown นะครับผมนะ แมตช์นี้เป็นแมตช์กติกา Battle Royale ครับ 6 คนนะ นี่ครับออกมาก่อนเลยครับ Scottish Warrior นะ ไม่ใช่สิ เรียกว่า The Celtic Warrior ครับผมนะเชมัสนั่นเองนี่นะเชมาแล้ว ฝั่งโน้นมันมีดรูแม็กอินไทที่เป็น Scottish เหมือนกันใช่ไหมนี่ฝั่งเรานี่เตรียมเอาเชมัสนี่ไปสู้หรือเปล่านะ โอ้ต้องชนะให้ได้ก่อนนะ อย่างแรกครับนี่เชมัสมาแล้วโว้ยนะเข้าใจหรือเปล่าฮะนี่เป็นไงล่ะ กติกาฝั่งของวินส์แม็กแมนสั้นๆ ง่ายๆครับนะ ก็หาคนหาทีมนะครับผมนะไปสู้กันนะ ก็ถ้าสามารถเอาชนะฝั่ง SmackDown ได้นะ ก็เตรียมหาเรียกว่าเตรียมได้สิทธิ์การชิงแชมป์กันต่อไปครับผมนะ ขณะที่คนที่สองครับออกมาแล้วฮะ อดีตแชมป์ ECW คนสุดท้ายนะ ก่อนที่แชมป์จะถูก retire ไปครับผมนะ Ezekiel Jackson อีซีเคียวแจ็คสันครับนี่มาแล้ว ตัวหนาซะเหลือเกินนะสำหรับอีซีเคียวนะฮะ เหมือนเห็นภาพล่าสุดนะฮะโอ้โหแกนี่ตัวบึกมากเลยนะสำหรับในส่วนของอีซีเคียวแจ็คสันนะครับผมนะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ปล้ำอยู่ใน WWE แล้วนะปล้ำตามสมาคมอินดี้ต่างๆนะครับสำหรับนะอดีตแชมป์ ECW คนสุดท้ายก่อนแชมป์ retire นะแล้วก็เรียกว่าเคยได้แชมป์อินเตอร์มาด้วยนะสำหรับอีซีเคียวแจ็คสันในเป็นไง นี่เป็นไงล่ะฮะ แซกฮะ อีซีเคียวแจ็คสันนะ นี่ไม่รู้แหละวันนี้เผื่อจะได้สิทธิ์การชิงแชมป์โลกกับเขาบ้างนะ มาคนที่สามฮะนี่ โอ้ยเรียกว่าเอาตัว monster มาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่ครับมาแล้ว ไมค์น็อกซ์นั่นเองครับนี่ อาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตาอะไรเท่าไหร่นะสำหรับไมค์น็อกซ์นะฮะ นี่โอ้โหเรียกว่า ในเกมมีตัวแกอยู่ในเกมนะฮะสำหรับไมค์น็อกซ์นะฮะเราก็เลยเอาตัวนี้มาปล้ำซะหน่อยละกันนะ ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ครับสำหรับไมค์น็อกซ์นะก็เลยเรียกว่าเอานี่ เหมือนหรือเอานักมวยปล้ำตัวเก่าๆในเกมนี้นะฮะมาปล้ำในเฮ้ยเป็นไงนี่ไมค์น็อกซ์มาแล้ว นี่ครับผม โอ้ต้องรอดูกันแล้วแหละนะว่าจะสามารถที่จะโอ้เรียกว่าถ้าชนะแมตช์นี้ได้นะครับแล้วก็ชนะฝั่ง SmackDown ได้นะก็เตรียมที่จะได้สิทธิ์การชิงแชมป์โลกต่อไป คนที่สี่ครับนี่มาแล้ว นี่มาแล้วฮะบรอนสโตแมนนี่บรอน นี่บรอนมาแต่ไกลเลยฮะสำหรับบรอนสโตแมนนะ โอ้สี่คนนี่มีแต่ตัวหนาๆตัวตึงๆทั้งนั้นฮะสำหรับนี่บรอนสโตแมนฮะ คนที่สี่นะอดีตแชมป์ Universal ครับผมนะ ก็เรียกว่าอดีตแชมป์ Universal อดีตแชมป์ tag team อดีตแชมป์อินเตอร์นะครับสำหรับบรอนสโตแมนนะ ก็เรียกว่า เคยออกจาก WWE ทีนึงนะแล้วไปตั้งสมาคมนะฮะแต่ท้ายที่สุดก็เหมือนสมาคมอาจจะเรียกว่าช่วงนั้นมันช่วงโควิดด้วยแหละมั้งนะฮะบรอนสโตแมนก็เลยกลับมา WWE อีกครั้งนะช่วงนี้ก็ถือว่ามาดันรุ่นน้องแหละนะสำหรับบรอนสโตแมนนะครับผมนะ นี่ครับผมนะ ก็เรียกว่าแชมป์ Universal ที่แกได้นี่อาจจะดูไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะเพราะว่าชนะโกเบิร์กได้ใน WrestleMania 36 ก็จริงนะฮะแต่การป้องกันแชมป์ของแกนี่ คือเรียกว่าเหมือนวนเวียนอยู่กับการเจอกับทางด้านของ วนเวียนเจอกับเบรไวแอตซะเป็นส่วนใหญ่นะสำหรับบรอนสโตแมนนะครับผมเนาะ นี่ฮะอ่ะได้เวลาบรอนนี่มาทีไรก็แหกปากทุกทีนะฮะ สำหรับบรอนสโตแมนนะ นี่ในเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะครับผมนะยังเป็น ผม เรียกว่าหัวโล้นอยู่นะสำหรับบรอนสโตแมนนะฮะ ปัจจุบันแกก็เริ่มมีผมไว้ผมแล้วแหละนะสำหรับบรอนนะฮะ มาคนที่ 5 ครับนี่ก็ถือว่าเป็นปีศาจจากรัสเซียเช่นเดียวกันครับนี่ ครับผมนะ มาแล้วครับผมนะฮะวลาดิเมียร์คอสลอฟนั่นเองครับผมนะนี่มาแล้วโอ้โห เรียกว่าแต่ละคนนี่คือแบบโอ้เรียกว่าตัวหนาๆตัวตึงๆทั้งนั้นฮะสำหรับนะแมตช์นี้เนี่ย วันนี้นี่ต้องพูดเลยนะวลาดิเมียร์ นะถ้าสามารถเอาชนะได้ก็เตรียมจะโอ้โหเรียกว่าเป็นทีมฝั่งนะฝั่ง Raw ครับเตรียมจะไปเจอกับ SmackDown นะในศึก Bragging Rights ต่อไปนะBragging Rights นะครับ2สัปดาห์นะหลังจากนี้นะครับก็จะเป็น Raw SmackDown Raw SmackDown นะแล้วก็ศึกใหญ่นะครับผมนะ ซึ่งฝั่ง SmackDown ทีมฝั่ง SmackDown นี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดเลยน่าจะเป็น นะมีชอนไมเคิลมีดรูแมคกินไทร์แล้วก็มีวิลออสเปรย์นะฮะ มาคนสุดท้ายครับนี่โอ้โหเรียกว่าลูกรักนี่ ลูกรักของวินส์แม็กแมนฮะนี่มาแล้ว The Beast Incarnate Brock Lesnar นี่บร็อกเลสเนอร์ครับนี่ปีศาจอสุรกายนี่พูดเลย ผมเรียกว่าแมตช์นี้นี่โอ้โหปีศาจเจอกันหมดเลยนะเนี่ย ดูกันดีกว่าครับ 6 คน Battle Royale ใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้รอดูกันได้นะครับเอามาสดบทเป็น GM5 Series ที่จะเอานักมวยปล้ำไม่ว่าจะเป็นสมาคมใดก็แล้วแต่ที่พอหาทำ template ได้นะ จะมายำอยู่ในเนื้อเรื่องให้ได้ดูกันทุกวันศุกร์ครับเวอร์ชัน Full Show Premiere 17 นาฬิกาแบบนี้นะ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะครับ ช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้ฮะ จะเป็นอย่างไรพักกันสักแป๊บเดี๋ยวกลับมาครับผม
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาเลยกันดีกว่าครับ 6 คนนะ แมตช์นี้นี่คือ Battle Royale ครับผมนะ หาคนแรกครับผมนะของทีม Raw นะ เตรียมเจอกับทีม SmackDown ต่อไปนะ ในศึก Bragging Rights ครับผมนะ ไมน็อกซ์ นะอีซิเคียวแจ็กสันครับบรอนสโตแมนวลาดิเมียร์คอสลอฟเชมัส แล้วก็บร็อกเลสเนอร์นะ ดูกันครับแมตช์นี้นี่ใครนะโหเรียกว่าเอาแต่ตัว big big ทั้งนั้นเลยนะมาเจอกันครับ มายังไงจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าเคยเจอกันมาบ้างหรือเปล่านะ6คนเนี่ยนะ มายังไงจังหวะนี้วลาดิเมียร์แขนพาดเชือกอย่างนี้มันต้องไปแล้วแหละบร็อกเลสเนอร์จับรวบมาได้ รวบมาได้เวลา back suplex ใส่ก่อนเลยละกันบร็อกเลสเนอร์ครับ เอาฝั่งหนูโดน clothesline ฮะไมน็อก clothesline ใส่ทางด้านของบรอนสโตแมนบร็อกเลสเนอร์ clothesline ใส่ทางด้านของไมน็อกซ์อีกทีหนึ่งครับผมนะ เฮ้ย No Blade อะ No Blade ยังไงจังหวะนี้อีซิเคียวแจ็คสันอ้าวแล้วจะเขี่ยเชมัสไปก่อนแล้วเชมัสยังไงเชมัสไปไม่ไปเชมัสยังไงจังหวะนี้เอาโดนรุมเฮ้ยเชมัสบอกเอาเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยกูไม่ได้ตัวหนากว่าคนอื่นใช่ไหมเนี่ยฮะกูโดนรุมเฉยเลยยังไงจังหวะนี้นะเช ไปไม่ไปเอ้ยสามเลยเหรอโอ้ต้องใช้สามรุมฮะแล้วยังไม่ไปเชมัสยังไม่ไปฮะ โอ้ยเหมือนบรอนสโตแมนไปช่วยซะมากกว่านะเนี่ยไม่ได้ไปช่วยไม่ได้ไปรุมฮะบรอนสโตแมน clothesline ใส่อีซีเคียวแจ็คสัน ยังไงเตะใส่บร็อกเลสเนอร์ซะหน่อยสิคู่นี้เคยเจอกันมานะบร็อกเลสเนอร์กับบรอนสโตแมนอ้าวแล้วบรอนยังไงเอาวลาดิเมียร์ clothesline big boot ใส่ทางด้านของบร็อกเลสเนอร์ยังไงอ้าวปล่อยให้บร็อกนอนหงายไปก่อนฮะจังหวะนี้แล้วไปไม่ไปยังไม่ไปครับไมน็อกซ์ ยังไงจังหวะนี้โอ้ย clothesline STO ลงไปก่อนครับบร็อกเลสเนอร์ใส่เชมัส อย่างน้อยๆนี่นะเชน่าจะเคยเจอกับบล็อกมาบ้างแหละนะฮะ แมตช์ชิงแชมป์โลกอะไรประมาณเนี้ย มาจับ back suplex ลงไปครับใส่ทางด้านของ นะบรอนสโตแมนใส่บล็อกเลสเนอร์เอาแล้วไหลกระแทกร่วงไปไหมวลาดิเมียร์จัดการบ้าวลาดิเมียร์ยังไม่จัดการแฮะ มาบีด wrist lock สักทีไหลกระแทก มาวลาดิเมียร์บอกเอ้ยจะพาลงไป จะพาลงข้างล่างซะหน่อยฮะเฮ้ยอีซีเคียวมันยังไม่อยากไป มายังไงมัวแต่ยืนงงกันอยู่ฮะ เฮ้ยยังไม่รู้คิวยังไม่รู้คิวอีซีเคียว clothesline เป็นต่อยนะเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ clothesline นะฮะแล้วไมน็อกฮะโคไอโดนเหวี่ยงไปแล้วบล็อกเลสเนอร์เฮ้ยยังไม่ไป ไอพวกนี้มันยืนงงอะไรกันเนี่ยฮะ ยืนงงอะไรกันนะรีบเคลียร์ร่วงกันไป แหมอยากให้แมตช์มันนานฮะแมตช์ให้ มันนานซะหน่อย คู่สุดท้ายนี่เป็นแมตช์นะชิงแชมป์อินเตอร์นะครับผมนะระหว่างเบนวาเจอกับทางด้านของเควินโอเวนส์นะ main event คืนนี้ครับผมนะ ป้องกันแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลนะ ก็ถ้าใครชนะนี่สงสัยจะได้เจอกับโรมันเรนต่อไปนะครับผมนะ ยังไงจังหวะนี้ไมน็อกจะจับไม่ได้ต่อยใส่ไม่ได้อีกจับมานี่ side headlock สักทีหนึ่งก่อนมาได้เวลา uppercut สวนร่วงลงไปสักทีหนึ่งฮะบร็อกเลสเนอร์เหวี่ยงเชมัสไปไม่ไป ยังไง clothesline เอายังไงเอาแล้วเอาบร็อกเลสเนอร์ โอ้ยโดนจับโอ้ไม่ได้ไม่ได้โอ้บร็อกเลสเนอร์บอกกูใจหายแวบเลยเมื่อกี้ ยังฮะแมตช์นี้มัน แมตช์ monster เจอกันนะ6คนยังไม่มีใครเอาใครลงฮะ มีแต่ลีฟที่เอากูลงฮะยังไงจังหวะนี้ ยังไงต่อบล็อกเลสเนอร์ลงมาเตะบรอนสโตแมนบรอนบอกไม่สะทกสถาน ยังไงจังหวะนี้เอา clothesline ใส่อีซีเคียวแจ็คสันเฉยเลยบล็อกเลสเนอร์ ตืบสักทีหนึ่งเตะอีกสักหน่อย มาได้เวลาพาเชมัสจัดการ headbutt ลงไปใส่ครับวลาดิเมียร์คอสลอฟ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนฮะไมค์น็อกโอ้โหแล้วบล็อกเลสเนอร์ยังไม่อยากไป มาบรอนสโตแมนจับ back suplex ลงไปใส่ทางด้านของไมค์น็อกซ์ ยังไม่มีใครอยากไปกันเลยฮะ มานี่จัดการเอาหันหลังไปอีซิเคียวโดนเตะโดนจามศอกฮะเชมัส มาฝั่งโน้น Full Nelson Lock ฮะ Full Nelson Lock โดยทางด้านของวลาดิเมียร์โดนบล็อกเลสเนอร์ Full Nelson Lock ยังไปยังไง แมตช์นี้มันต้อง over the top rope นะฮะ ไม่ได้มีการ submission จับ pinfall นะ เอาแล้วยังไงจังหวะนี้บล็อกโดนต่อยครับโดยวลาดิเมียร์บอกไปบล็อกเลสเนอร์มึงไปไม่ไปไปไม่ไปยังไงบล็อกเลสเนอร์กำลังจะไปหรือเปล่าวลาดิเมียร์เขี่ยแล้วเขี่ยร่วงไม่ร่วงร่วงไม่ร่วงยังไงวลาดิเมียร์อย่าบอกนะบล็อกเลสเนอร์บอกกูมาถึงกูสา return มาฮะยังไงจังหวะนี้วลาดิเมียร์ไปเรียบร้อยเอาบล็อกเลสเนอร์ไปคนแรกเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยบล็อกเลสเนอร์บอกอะไรวะเนี่ยฮะโอ้โหอะไรของมันวะฮะเฮ้ย ไม่รู้คิวรู้งานเลยเอาบรอนสโตแมนกับอีซีเคียวเขี่ยเชมัสร่วงไปอีกหนึ่งครับ อ้าวโอ้โหบทจะไปไปพร้อมกันเลยเฮ้ยบล็อกเลสเนอร์กับเชมัสฮะ ไป2แล้วเหลืออีก4บนเวทีตอนนี้ครับบรอนสโตแมนอีซีเคียววลาดิเมียร์คอสลอฟครับ แล้วก็ทางด้านของไมค์น็อกซ์นะ ยังไงจังหวะนี้ตัวเป้งเหรอฮะยังไง clothesline เป็นต่อยนะร่วงลงไปวลาดิเมียร์โดนผลักร่วงไปก่อน ยังไงเตะใส่ไมค์น็อกสักทีหนึ่งครับผมนะมาเอาผลักไปยังไงไมค์น็อก ไปไม่ไปวลาดิเมียร์งงอยู่เฮ้ย ยังไงสิเตะสักทีหนึ่งวลาดิเมียร์ โดน clothesline ลงไปโดยไมค์น็อกซ์ฮะ ลากศพไมค์น็อกซ์ ไมค์น็อกลากศพวลาดิเมียร์แล้วโอ้ขวนหน้าวลาดิเมียร์นอนพาดเชือกอย่างนี้เอาโดนศอกกลับครับ สาเคียบล็อกเลสเนอร์ลงไปก่อนได้ Clothesline ลงไป ฝั่งโน้นอีซีเคียวโดนต่อยโดยทางด้านของบรอนสโตแมน แล้วจับ crossbody ครับผมนะ ไมค์น็อกซ์ไม่โดน โดนต่อยแทน มานี่ยังไง ทุบหลังครับวลาดิเมียร์ โอ้ย วลาดิเมียร์จะทำอะไรเมื่อกี้ฮะ บรอนสโตแมน clothesline ใส่ซะ แล้วอีซีเคียวกำลังจะพาไมค์น็อกร่วงหรือเปล่า ยังไงจังหวะนี้เอาไปแล้วยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่ตอนนี้ ยังไงจังหวะนี้ ยังไงสิยังไง ไมค์น็อกกำลังจะไปไม่ไป ไปไม่ไป ไมค์น็อกโดนอีซีเคียวอีซีเคียวยังไงจังหวะนี้อีซีเคียวไปครับ พาไมค์น็อกร่วงไปเลย โอ้โห เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่งหนอ แล้วฝั่งนู้น front face suplex ลงไปโดยทางด้านของวลาดิเมียร์โดนบรอนสโตแมนครับ เหลือไอ้หนุ่มสามชุด สามกางเกงแดงฮะนี่โอ้โหบรอนสโตแมนครับวลาดิเมียร์คอสลอฟแล้วก็อีซิเคียวแจ็กสัน นี่รักทีมรอกันสักขนาดนี้เชียวหรือฮะ clothesline สักทีโดยบรอนสโตแมนครับ มาเอตบมือตบมือฮะวลาดิเมียร์ตบมือชอบใจเหรอ ยังไงตบสักทีหนึ่งฮะอีซิเคียว อีซิเคียวต่อย มายังไงวลาดิเมียร์แกไม่รอดแน่เอาโดนเตะซะอย่างนั้นวลาดิเมียร์โดนเตะอีกวลาดิเมียร์โดนเหวี่ยงไป อัด turnbuckle ยังไงสิ อ้าวแล้วเอาโดนไหล่กระแทก เอาโดนเตะ มานี่ตบสักทีหนึ่งบรอนสโตแมนแล้วจะ clothesline ไม่ได้ มายังไงจังหวะนี้เฮ้ยรุมอะไรนักหนารุมอะไรกันฮะ ยังไงจังหวะนี้จับขา clothesline หลบได้อีก ยังไงจังหวะนี้ตบสักทีหนึ่งอ่อน ฟันศอกใส่วลาดิเมียร์อีซีเคียวอย่ามายืนขวางทางกูจะจัดการวลาดิเมียร์โถเอ้ยฮะ ไออีซีเคียว clothesline ใส่ซะ กูก็ยืนอยู่ทั้งคนนะไม่จัดการกูหน่อยเหรอฮะอ่ะบรอนสโตแมนบอกได้เอาแล้วบรอนโดนเตะทีเผลอ สงสัยวลาดิเมียร์กับบรอนนี่เตรียมจะเปิดศึกกันหรือเปล่านี่ต้องรอดูกันต่อไปแล้วแหละตบสักทีนึงครับ มันอะไรกันนักหนาวะเนี่ยฮะเตะสักทีนึงไม่ได้ clothesline ซะ มาอีซีเคียว โดน clothesline โดยบรอนสโตแมนอีก สามคนนี้มันยังไม่ไปกันเฮ้ย ยังไงจังหวะนี้ต่อยสักทีหนึ่งวลาดิเมียร์โดนต่อยต่อยเอาอีซีเคียวโดนรวบหลังมาได้จัดการทุบหลังใส่ซะ ตอนนี้เหมือนบรอนสโตแมนนี้โดดเดี่ยวมากเลยนะบรอนสโตแมนเอามาเสียบเข้าล็อกจับสะวิ่ง neckbreaker ลงไปครับเอาบรอนสโตแมนบอกกูของขึ้นเลยเว้ยเฮ้ย ยังไงกูของขึ้นยังไงจังหวะนี้มานี่รวบหลังมาได้ รวบหลังมาทำอะไรเอา double โอ้ย double chokeslam เหรอ เป็น chokeslam ใส่ทางด้านของวาเลดิเมียร์คอสลอฟครับ แล้ว clothesline ร่วงไปเลย เอาใครเหมือนจะมี finisher วะเนี่ย มาเอารวบหลังใส่ทางด้านอีซีเคียวแจ็คสันครับ โดยทางด้านบรอนสโตแมนเอาโดนผลักซะอย่างนั้น มาแซกแซกทำลายแซกกระตุกขาก่อน กระตุกใจกระชากใจใส่ทางด้านของบรอนสโตแมนซะ แล้วมานะวลาดิเมียร์บอกมานี่ อ่ะ มาพาทัวใจเออเอ้ย โอ้ย Giant Swing เอ้ยเหวี่ยงบรอนสโตแมนไปเลย มายังไงจังหวะนี้แซกแซกโดนต่อย แล้วโดน clothesline โดยทางด้านของวลาดิเมียร์อีก มันยังไม่จบง่ายๆ ไอ้คู่นี้เนี่ยอาจจะ headbutt ไม่โดนเตะใส่มา ได้เวลาพาไปไหมไป ยังไงเอาได้เวลาวลาดิเมียร์เคลียร์ครับวลาดิเมียร์เคลียร์ยังไงวลาดิเมียร์จัดการอีซิเคียวแจ็คสันไปไม่ไป เหมือนอีซิเคียวมี finisher อยู่นะฮะ เออ ต้องขัดก่อนนะฮะ ไม่งั้นนี่คือไปแน่นอน ยังไงเตะสักที เอาเตะใส่วลาดิเมียร์เตะเหวียงไป อัด turnbuckle ก่อน วิ่งมาไม่ทำอะไรซะอย่างนั้น ต่อยสักทีหนึ่งต่อยใส่ครับ มาบรอนสโตแมนมานี่เอาเข่ากระแทก แล้วยังไงเอาแล้วจะเขี่ยไม่ไป เออ เข่าอีกสักทีหนึ่งวลาดิเมียร์บอก มา เอ้ย โดนจามศอก มันยังไม่ไปกันง่ายๆเว้ยเฮ้ย clothesline หลบได้ ยังไง มันก็ยังไม่ไปกันซะอยู่ดีฮะ มาเอาได้ เอ้ยเอ้ย โดนรุมเฉยเลยวลาดิเมียร์บอกอ้าวกูโดนแล้วเนี่ย กูโดนรุมเหรอ อ้าว แล้วไปไหมไป ไปไหมไป จังหวะนี้อีซีเคียวกับทางด้านของวลาดิเมียร์ช่วยกันเขี่ยร่วงไปเลย โอ้ยวลาดิเมียร์บอกอะไรเนี่ยพวกมึงรุมกูเหรอฮะโอ้โห รุมเฉยเลย แล้วเอาแล้วอีซีเคียวบอกได้เวลาพาไปไม่ไป ยังไงอีซีเคียวกำลังจะพาบรอนสโตแมนไปยังไง ยังไงสิยังไงไปไม่ไปอีซีเคียวยังไม่ไปนะโอ้บรอนสโตแมนต้องสละ finisher ตัวเองครับ แล้ว clothesline ใส่ซะ เหลือ2คนสุดท้ายครับบรอนสโตแมนกับอีซีเคียวแจ็คสันตอนนี้ มาบรอนสโตแมนได้เวลาเหวียงไปก่อนอัด turnbuckle ไปซะ มายังไงจังหวะนี้อีซีเคียวโดนเตะไม่ได้ โดนขายันไปก่อนยันไปก่อน มายังไงบรอนสโตแมนตอนนี้นี่คือแบบโอ้โห โอ้ยแล้วยังไงจังหวะนี้ยืนเฮ้ยอย่ายืนพาดเชือกนาน beast wristlock ไหลกระแทกครับ อีซีเขียวยังไม่ไปบรอนสโตแมน บรอนยังไงบรอนก็บอกโอ้กูก็ไม่ค่อยไหวแล้วเราจะต่อยไม่ได้อีซีเคียวจะต่อยหลบอีก แมตช์นี้มันโอ้โหเหมือน reverse กันไป reverse กันมาฮะยังไงซีแล้วเอาโดนศอกกลับอีก มันยังไม่ยอมง่ายๆกันอีกเหรอวะฮะบรอนสโตแมนยังไงจังหวะนี้บรอนจะจับก็ไม่ทันละ มา beast wristlock มายังไง wristlock clothesline หลบได้อีก บรอนสโตแมนยังไงต่อยต่อยมานี่เอาหลบได้อีกยังไงต่อยคืนครับอีซีเคียว เราต่อยแล้วบรอนยังไงจังหวะนี้กำลังยืนพาดเชือกอยู่เลยไม่ทันเตะสักทีนึงก่อน แบบนี้นี่มันช่างยาวนานซะเหลือเกินฮะสองคนสุดท้ายจะไหลกระแทกไม่ได้มาบรอนสโตแมนจับมาใส่เป็น Fallaway Slam ลงไปครับ บรอนสโตแมนบอกมานี่ลากศพมันขึ้นมาก็โดนข่วนหน้าโดยอีซีเคียว อีซีเคียวอย่าบอกนะว่าอีซีเคียวโอ้ยยังไม่ไปบรอนบอกยังไม่ไปง่ายๆนะฮะมายังไง clothesline เอาต่อยแล้วเอาแล้วยังไงจังหวะนี้อีซีเคียวอีซีเคียวจะพาตัวเองไปได้หรือเปล่าจะเป็น member คนแรกของทีม Raw หรือเปล่าจังหวะนี้ยังไงอีซีเคียวอีซีเคียวบอกไป โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยครับ ใครว่าดันบล็อกเลสเนอร์วะฮะอีซีเคียวบอกนี่กูเนี่ยแหละ โอ้โห จบเลยแมตช์นี้ กลายเป็นตัว อีซีเคียวแจ็คสันครับสามารถเอาชนะในแมตช์นี้ไปได้ครับ แล้วกลายเป็นคนแรกครับของทีม Raw นะที่จะไปเจอกับนะทีม SmackDown ใน Bragging Rights ต่อไปครับ โอ้โห นี่ฮะอีซีเคียวแจ็คสันบอกไงเป็นไงล่ะฮะนี่โอ้ยฉันอยากได้แชมป์เว้ยเข้าใจไหมบอนสโตแมนบอกโอ้โหเสียดายฮะพลาดฮะ พลาดตอนจบแค่นั้นเองนี่เป็นไงล่ะเชือดคอและทีม SmackDown เตรียมเจอกูแน่เข้าใจไหมฮะนี่โอ้โห อีซีเคียวแจ็คสันครับสามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะครับผมนะ โอ้โห มันจริงๆแมตช์นี้ฮะ